ลอยอังคารมองหน้าวัดป่าเทพนิมิตรอยู่ที่ไอ้สะพานขามนะครับ ขาม แม่น้ำนี่แม่น้ำมูลบ่นี่แม่น้ำมูลตรงไหนยังนี่ ไอ้เสร็จบ้านพระคะนี่ครับนะครับ เสร็จมาพระคะ ทางลงกับที่สั้นๆเนี่ย นะทางลงที่สั้นเนี่ย โอเคโอเค
ทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข อากิอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข ตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระ
คาน สะพาน เกิดสะพานบาพระคะนะครับเป็นหมองที่พักสงฆ์ หมองลงไปมันก็สิ ยันยานเนี่ย ขึ้นเบิ่งไปก่อนต้องสำรวจก่อน โอ้ยยางบอดีนี่มือล่มลงเลย มือนี่นี่มือนี่นี่ โอ้ย คือหมองท่าลงคืออันนี้เนาะเนาะ อะทุวังชีวิตตัง ทุวังมรณังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนความตายเป็นของยั่งยืนอ๋อ ตัวนี้ มันลงหลายคนมันที่อยู่บ่นะ โอเคอยู่ ตัวนี้แพร่ลง มันกับบ่มันคือฟังผุนนะ มองสะพาน ขออนุญาตถ่ายคลิปไปลงไป ยางลงไปดีๆเด้อ ขออนุญาตถ่ายคลิปจะขออนุญาตถ่ายคลิป ตั้งอยู่ เออ
น้ำคงคาน้ำ
เออ ไอ้ลุงตาบอกจังที่คือแหละที่หู แสงกรอนี่ แสง
ได้ไปอยู่หมองใหม่แล้วเด้อ
เออ
ได้เฮือนได้ซ่านในจอม
มาซื้อที่เพิ่นอยู่ใหม่เด้อ
จุดธูปทุกคนมาลูกหลานเนี่ยจุดธูปปักหันเอาบอกแม่เด้อ
มาผู้ดูเอาดูมาพี่
เดี๋ยวข่อยสิลงก่อนเจ้าจะพึ่งลง
32 บาทเอามา
ถ่าย2 บาทเอาออก
เอามา
ขออนุญาตถ่ายภาพขออนุญาตถ่ายคลิปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แล้วเจ้าก็หยิบดอกไม้
อ้าว ให้ร้อยสู่คน
ลูกสาวหลาคนสุดท้ายเจ้าทัดเมียนเพิ่นเด้อ
ไปลูกสาวละ โอ้ ลูกสาวละ
โอ้ยอย่าโป้ยบ่ได้บ่จงไว้เนาะ
มามา